สวัสดีครับรีวิว Kawasaki Ninja300 นะครับคันนี้รถปี13นะครับ เอกสารครบโอนภาษี66นะครับ รถถือว่าสภาพยังสวยนะครับชุดสี มีริ้วรอยบ้างนะครับ ยางหน้าหลังเหลือนะครับ โซ่สเตอร์ใช้งานได้ครับจานดิสใช้ได้อีกนานนะครับ ถังไม่บุบนะครับ มีตำหนิริ้วรอยทั่วไปนะครับ นี่มีรอยจอดแปะ นะครับนิดนึง ไม่ฟิล์มไม่แตกนะครับ โดนแค่สีนะครับ อื่นๆก็โอเคนะครับระบบไฟติดครบนะครับเบรก สมบูรณ์ ABS ใช้งานปกตินะครับ เช้าๆนะครับปั้มติ๊กทำงานปกตินะครับ ไมล์วิ่งไปที่ 54,000 นะครับ แสงมาสะท้อน 54,670 โลนะครับ เสียงเครื่องนะครับกดสตาร์ทมือเช้าๆทีเดียวติดนะครับท่อเสียงเพราะนะครับคันนี้ เครื่องดีนะครับ ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ มีหน้าร้านนะครับต่างจังหวัดส่งได้นะครับ นี่ ไม่ใช่ร้านเราเป็นบ้านนะครับติดต่อ 0851094650 นะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีขอบคุณครับ